สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อกินข้าวกับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่สะตอ ใส่บักงูเงี้ยวจ้าพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮา มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มาจ้า มา สุผู้สุคนเด้อจ้า คนเก่าคนใหม่เนาะค่ะเนาะ มา มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ทั้งเสียงไก่จ้ะ แกงใส่สะตอแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง บักงูเงี้ยว บ่ได้อัดคลิปตั้งบักหลายมื้อจ้ะพี่น้อง โทรศัพท์ยายฮ้าง ใส่ปลานำ ปลาดุกย่าง ไก่ก็ได้แตกสวดๆ นี่ ถั่วเหลืองซื้อมาจากตลาด ถุงละ 20 บาท มีสองกำจ้ะพี่น้อง กำละ 10 บาท ซื้อมาเด็ดมาปอกกินเล่น ยายต่อมขออนุญาตเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย กินแบบบ่ได้เห็นหน้ากันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ทักทายน้อยๆ เนาะ ตอแกงใส่หน่อไม้คือเข้ากันแท้บุ คือกันกับผักขาเนาะ เข้ากันอำลำ โอ้ บักน้อง ไก่ก็ได้ แซ่บแซ่บ หน่อไม้สด มาเด้อจ้า มาเด้อพี่น้อง ข้าวบ่ายจ้ะ กินข้าวยามบ่าย เนื้อปลาดุกย่าง เอาละจ้า คลิปนี้ก็ยายต้อมคือขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต้อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นะจ้า ขอขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง